เพื่อนๆคะเหมือนและแตกต่างกันยังไงระหว่างฝากเงินกับธนาคารและก็ฝากเงินกับบริษัทประกันชีวิต เขาบอกว่าถ้าฝากเงินกับธนาคารเนี่ยอุ่นใจ แต่ถ้าฝากเงินกับบริษัทประกันเนี่ยนอกจากจะอุ่นใจแล้ว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่ฝากเนี่ยจะอุ่นกระเป๋าตังค์ของคนที่อยู่ข้างหลังด้วย เรามาคุยกันแบบเข้าใจง่ายๆนะคะว่า สองแบบนี้แตกต่างกันยังไง ฝากธนาคารอารมณ์เหมือนซ่อนเงินไว้ใต้หมอน มีดอกเบี้ยนิดเดียว วันดีคืนดีไปกดเงินออกมา ผลปรากฏว่ามีเงินอยู่เท่าเดิม ข้อดีของมันก็คือฝากแล้วถอนตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าวันไหนที่คุณไม่อยู่ คนอื่นถอนไม่ได้นะคะ ต้องไปฟ้องร้องนะคะทำเรื่องผู้จัดการมรดกทำเรื่องถอนออกมาซึ่งมีระยะเวลาของมัน ส่วนฝากกับประกันชีวิตเป็นการออมแบบมีสไตล์ค่ะ เอาไว้ให้ลูกหลานไว้ใช้ ถ้าเกิดวันหนึ่ง เราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว อาจจะถอนออกมาไม่ได้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ แต่วันไหนที่เราไม่อยู่เงินจะโอนไปให้คนที่เรารักปุ๊บทันที บางแบบนะคะ ถ้าอยู่ครบสัญญาเขาก็มีเงินคืนบวกกับดอกเบี้ยให้ด้วย ดีงามเหมือนฝากธนาคาร แล้วมีประกันชีวิตแถมให้ด้วย ซึ่งเปรียบเทียบกันแบบมันๆนะคะ ธนาคารเอาเงินมาค่ะ เดี๋ยวจะดูแลให้ แต่อย่าคิดว่ามันจะโตนะ ส่วนบริษัทประกัน เอาเงินมาแค่นิดเดียวค่ะ แต่เราจะดูแลคนที่อยู่ข้างหลังหรือคนในครอบครัวของคุณด้วยเงินก้อนโต ธนาคารให้ดอกเบี้ย 0.5% แต่บริษัทประกันให้เงิน 500,000 ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ในโลกใบนี้ ฟังดู เศร้าแต่จริงค่ะ แล้วเราจะเลือกแบบไหนดีคะ ถ้าคุณชอบถอนเงินบ่อยกินชานมทุกวัน ฝากแบงค์ไปเถอะค่ะ ฝากถอนได้ทุกวัน ถ้าคุณเป็นคนรักครอบครัว วางแผนอนาคตให้เมียและลูก เลือกประกันแบบชีวิตไปเถอะค่ะ สบายใจทั้งคนอยู่และคนจากไป สรุปว่าฝากธนาคารเพื่อตัวเรา ฝากประกันเพื่ออนาคตของคนข้างหลัง เลือกให้ถูกกับหัวใจของเรานะคะ คลิปดีๆนี้ถ้าเป็นประโยชน์ กดเซฟไว้หรือกดส่งให้คนที่เรารู้ใจ กดหัวใจ กดถูกใจ เซฟไปดูได้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ